สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel วันนี้เราก็อยู่กับการกลับมาเล่น Cabal วันที่ 2 เก็บเวลกัน คือตอนนี้ตอนก่อนอัดคลิปอะผมแอบไปเก็บเวลมาแล้ว สักระยะหนึ่งเนี่ยผมแลกอาวุธมาเอาไปลงดันมา เดี๋ยวก็หมดแล้ว หมดตอนกี่โมงวะ หมดตอนบ่ายประมาณ 2 ชั่วโมง ผมก็ยังมีเวลาเก็บเวลด้วยอาวุธนี้อยู่ ซึ่ง บอกเลยว่าเก็บเวลไวมาก พอเอาอาวุธมาใส่แบบ ปุดปาดปุดปาดเลย คือพอหลังจากที่ ผมเวล110เมื่อวานใช่ไหม พอ110 113 114นั่นนะปุ๊บ ก็ทำการ รับ quest นะ ทุกคนกด quest ตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงเนื้อเรื่องครับ มันจะมี quest หลักที่เป็นดำเนินเนื้อเรื่องอ่ะอยู่อันบนนะครับ แล้วก็จะมีอันที่2อยู่ในเนื้อเรื่องเหมือนกัน แต่จะเป็น quest ที่ได้ชุด G9 บวก8นั่นเอง ก็คือชุดแบบเนี้ย ชุดแบบนี้ โดย คือ quest อ่ะ3 quest แรกอ่ะ เอ้ย quest 2 quest แรกอ่ะมันจะทำง่าย มันแค่ตีหมา 2 ตัว ที่ map Forgotten ตรงนี้ แถวๆตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ย ก็คือมันทำ quest แป๊บเดียวไง แล้วเพราะว่าผมเล่น Force Shield มันก็เลยถึกอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบ เอาแค่3 quest พอ เนี่ยที่ได้หัวส่วนเสื้อก็ไปซื้อแบบกากๆมาใส่แทนไปก่อน เพราะขี้เกียจทำ quest แล้ว ก็3ชิ้น ส่วนใครอยากจะทำ ถ้าใครอยากจะทำนะ ถ้าใครอยากจะทำ quest ของชุดด้วย quest ของชุดนะ มันจะ อยู่ใน quest ปก แป๊บหนึ่งนะ ไล่ใหม่ ก็หัวมือเท้าอ่ะ พอเราทำ2 quest แรกเสร็จปุ๊บ พอเราทำ quest แรกๆเสร็จปุ๊บอ่ะ เราจะได้ทั้งหมด3ส่วนเลยทีเดียว แล้วก็อาวุธอีก2ข้างอ่ะ เราจะต้องทำ quest ต่อในเนื้อเรื่องเหมือนกันอ่ะ ต่อจากที่ได้หัวมือเท้าแล้วอ่ะ ส่วนเสื้อเราจะต้องอยู่ มันจะอยู่ใน quest ปกติครับ มันจะอยู่ใน quest ปกตินะ เดี๋ยวผมจะทำการลบไป มันเป็น quest level 110นะครับ กดยอมแพ้ไปก่อน อยู่ในหัวข้อปกติ แล้วก็เลื่อนหาเลย เลื่อนหา เลื่อนหา พอเจอเลเวล110แล้วเราก็เลื่อนหาดู กดจิ้ม จิ้ม มันจะเขียนว่า item change guard อะไร แล้วก็ว่าเป็นอาชีพอะไรของเรานั่นเอง แล้วก็รับ quest นั้นมานะ แล้วเราก็ไปทำซะ ถ้าเราอยากได้ชุดนะ แต่ส่วนตัวผมแบบพลังป้องกันพอแล้วแหละ พอกับการเก็บเวลแล้ว ผมก็เลยไม่เอา แล้วก็ หลังจากผมทำ quest เสร็จแล้ว ผมไปลงดันไหน ก็คือ พอทำ quest เสร็จแล้วอ่ะ ผมก็ต้องทำ quest เลื่อนขั้นก่อนใช่ไหม quest เลื่อนขั้น ของเวลร้อย ร้อยอะไรวะ 110หรือ120นี่แหละ มันก็จะต้องไปลงดันForgotten นะ ก็คือดัน110อ่ะ ดันนี้ ดันนี้ ผมหาก่อน เราจะต้องมาลงดันนี้นะ ผมก็ลงดันแค่ ไปพอให้เลเวล120ด้วย ก็คือแบบเอาชุดไปใช่ไหมแลกอาวุธเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้าไปลงดันทำ quest เปลี่ยนระดับที่ให้ค่าไอตัวเอเลี่ยนข้างหน้า10ตัว แล้วก็ผมก็ไล่ตีบอสตัวแรกไปนะ นะที่พูดเนี่ยคือผมกดคูณพันอยู่นะคูณพันยังไม่หมด แล้วก็ ตีพอตีบอสตัวแรกเสร็จไปอ่ะมันก็จะมีงัวอีกเยอะแยะให้ตี ผมก็ตีแค่ถึงตรงนั้นแหละเลเวล120เลย ไม่ต้องไปตีบอสแมวด้วย ก็พอเวล120ผมก็กดออกมา แล้วผมก็ไปรับ quest ก็ไปทำ quest อะไรให้เรียบร้อย พอ quest เสร็จปุ๊บ พอเลเวล120ผมไปทำ quest เลื่อนขั้นอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหม เพราะว่าพอ quest เลื่อนขั้นของเลเวล120อ่ะ มันจะให้เราไปลงดัน105ครับ ให้ตีหมา เอ้ย ให้ตีตัว golem ไฟอ่ะ5ตัวมั้ง ก็คือเนี่ย อันนี้คือเขาควาย85ใช่ไหม อันนี้เขาควาย105สีฟ้าอ่อนๆอ่ะ นั่นแหละ ก็พอลงเสร็จปุ๊บ ผมก็ ทำ quest เรียบร้อยแล้วผมก็ทำการไปซื้อใบดันแล้วก็ลงดัน120เลย ไปลงดัน120ยาวๆจนเลเวล135เลย เอาจริงเราลงถ้าเรากดคูณพันนะครับ เราลง1รอบก็ได้นะ ลง1รอบก็ได้ พอลงไปพอเราเลเวล130นะครับ ให้เราทำการกดแบบเนี้ย กดแล้วก็ออกเกมอย่างเงี้ย เหมือนให้มันหลุดอ่ะ เหมือนให้เป็นการแบบเน็ตหลุดตัดไปใช่ป่ะ แล้วเราก็ออกดันมาเข้าเกมใหม่ เราก็จะอยู่หน้าดันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ทำการ วาร์ปกลับไปที่เมืองครับ Body Ice หรือว่า อะไรแล้วแต่สายของเรา กลับไปรับ quest เลื่อนขั้นนะ กลับไปรับ quest เลื่อนขั้นมา แล้วเราก็เข้าไปทำ quest โดยการตีมิโนทอร์ใหม่ แล้วก็วิ่งวนกลับมาตีหน้าดัน โดยดัน120เนี่ย มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราเก็บเวลได้ทั้งหมด2ชั่วโมง โดยมอน ตรงจุดไหนที่เราตีไปแล้วนะครับ มันจะเกิดใหม่ทุกๆ15นาทีนั่นเอง แล้วซึ่ง ตอนแรกอะเราตี งัวหน้าดันอะไรไปแล้วอะตรงทางเดินตรงแรกใช่ไหม แล้วก็ตรงห้องโถงที่เจอบอสงัวตัวใหญ่อะ2ตัวที่มีตัวงัวแล้วก็ตัวเหมือนควายอะก็2ตัวตัวนั้นก็เดี๋ยว15ทีมันก็เกิดใหม่ก็เดินวนกลับมาตีได้ทำ quest ใหม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ พอถึงตรงบอสตัวอ้วนๆอ่ะที่มันจะมีให้เราคุยกับคิตตันแล้วก็ให้เราเลือกอันแรกนะครับ ถ้าเราจะเก็บเวลนะ มันจะ warp เราพอมัน warp เราอ่ะ มันจะ เรียกลูกน้องมาทำให้เราเก็บเวลได้เยอะ ซึ่งตัวผมอ่ะ <laughs> ไอ้นี่เว้ย อะไรวะ ไม่ได้เล่นนานไง ผมก็ตอนแรกผมก็จำไม่ได้ว่าไหน ผมไปกดอันที่2เลยเป็นรีเลือด สรุปผมเลยต้องกดออกดัน เพราะว่าผมไปต่อไม่ได้ ทำให้เวลผมช้า ผมก็เลยกดออกดันเล่นใหม่ทำให้เสียใบดัน2รอบเลย แล้วรอบ2เข้าไปดันกดอันที่3 อันที่3ก็ไม่ใช่ warp อีก เป็นแบบบอสจะตีแรง แต่ไม่เรียกลูกน้องมาทำให้แบบเราผ่านบอสง่าย แต่ถ้าเราต้องการเก็บเวลให้เราเลือกอันแรกนะครับ ก็ลงจนถึง135เลย แล้วพอ135ปุ๊บ ผมได้ทำการ ไปลองลงแจเขียวก่อนเลย ผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้ม ผมบอกเลยนะ มันไม่คุ้มนะ ผมลองแล้ว คือมันแชมได้แหละ มันในนี่ แต่ว่าโคเหมือนเขาปรับ drop rate ด้วยอะแบบ drop rate เศษอะก็คือปกติอะถ้าผ่านอย่างน้อย3 wave อะมันก็ควรจะได้สัก14ขึ้นนะ ดวงดีๆก็คือ10 10 17 19อะไรเงี้ย เพราะว่าผมกดถั่วเหลืองด้วยตอนนั้นอะถั่วพัดอะ แปลว่าเขาปรับลงมาเหมือนหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะก็เลยทำให้แบบว่าลงไปไม่คุ้มแน่ คือแบบมันไม่พอจะค่ากุญแจเลยสักครึ่งหนึ่งก็ยังไม่พอ แล้วก็นายจะต้องทำแต้มมาให้ถึงอีกใช่ไหม แบบบางคนก็ไม่มีแต้ม ถามว่าเวลมันขึ้นไวไหมมันไวแหละ แต่ว่ามันไม่คุ้มครับ ก็ให้เราไปลงดัน135ส้มแทนก็คือดันนี้ ก็กด dungeon mission dungeon แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเลือกลำดับเป็นเงินก่อน ก็อันนี้คือใบดัน จริงๆมันมีใบดันให้รับฟรีนะสำหรับลงรอบเดียวอะแบบครั้งแรกของ ID อะไรเงี้ยมันจะมีให้รับ ครั้งแรกของตัวละครดิครั้งแรกของตัวละครจะมีให้รับ ก็มันจะใช้ ใบดันนี้1ใบนะ คือดัน105แล้วก็ อันนี้คือดัน110นะครับ ต่อมาดัน120ก็เป็น ไหนนะ copy อันนี้ ก็คืออันนี้คือใบดัน120นะ ต่อมาใบดัน125เซน่าเนี่ย Case of Sena B1F นี่135ส้มนะ ใบดันนี้ ก็ลงเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมก็จะกลับไปลงเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูว่าผมฟาร์มอยู่ตรงไหน จริงๆมันปล่อยได้เลยเหมือนกันแบบปล่อยบอทเอาไว้ได้แค่คอยกดไอ้นี่เฉยๆก็พอ กดอะไรนะ กด buff อะกด buff กด buff คอยกดแปลงร่างเกรดก็พอ พอเกรดหมดก็ปล่อยให้มันตี auto ไว้เฉยๆ พอเกรดเต็มแล้วก็ตีใหม่ ก็ไป หลังจากอธิบายเก็บเวล เดี๋ยวเราไปเวลกันต่อเลย ก็ตอนนี้ผมก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวผม ต้องซื้อใบดันก่อน ใบดันไม่มีแล้ว ไป คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest หลักเลยนะครับ ผมก็ยังใส่กำไรไม่ได้ เพราะผมซื้อกำไรมานะ ผมไม่ได้ลงดันหามา นี่ผมซื้อมา ข้างละเฉลี่ยแล้วประมาณ 20M ผมคำนวณแล้วมันราคามันโอเคอยู่ ก็ ไปลงกันเลย ปึ้งปึ้ง ผมก็ไม่ได้ต้องการลงผ่านนะทุกคน ผมก็แค่แบบมาเก็บเวลอะ ไปผมก็แปลงร่างเลย จัดบอสไป คือแต่ตัวผมจะตีนานหน่อยนะ ตรงเนี้ย เพราะว่า คือตัวผมไม่มีหยวนนะ ผมยังไม่มีหยวน เดี๋ยวพอเวล155ผมก็จะซื้อ ผมก็จะใส่ชุดที่ซื้อมาได้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมมารีวิวทีหนึ่งว่า ผมเอาตังค์ไปซื้ออะไรมาบ้าง คือเนี่ยตัวผมอะยัง จริงๆอะถ้าเราเลเวล100กว่า เราจะมี buff เหมือน buff ชมพูอะที่มันทำให้ Force Shield ตีแรงขึ้นมากๆอะ จะมี buff นั้นอยู่นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำ quest เลยอะ ดูดิ อันดับคลาสผมยังแค่9เอง แล้วก็ skill ผมยังขั้น A Master อยู่เลย คือไม่มี skill อะไรเลยนะ มีแต่ skill แบบ skill cannon อะของสายเวทไว้ยิงมอน แรกๆอะ <laughs> ผมเอามาไว้ยิงมอน มันไวดิ skill Force Shield มันช้าไง ก็เลยทำอย่างนี้แทน ก็เลยอะ เอาเป็นว่า ก็ ตอนนี้ก็คือ พอผมเลเวล155ใช่ไหม ผมก็ หรือสัก150ก็ได้ ผมก็จะไปทำ quest หลัก แล้วก็ ทำจนเลเวลเรา155ครับ ผมก็จะไปลงดันไข่งู ดันไข่งูอ่ะ ก็คือไปลงฟาร์มเวล ซึ่งถ้าเกิดเป็นสายพวกวิสาอะไรเงี้ย มันน่าจะลงยากครับ แต่ว่าพอดีผมเล่น Force Shield ไง มันก็ จะค่อนข้างสะดวกสบายกว่า เพราะตัวมันถึก ก็น่าจะลงไหว ผมคิดว่าน่าจะลงไหว พอ155มันก็ใส่ชุด G12 ได้อะ ก็เลยคิดว่าน่าจะชิวๆเลย ตามสายมัน เนี่ย ผมก็จะยิงแต่แรนอย่างเงี้ยทุกคน มันไว skill มันไวกว่า skill ของ Force Shield เอง แต่มันก็ตีเบาอยู่นะ ถ้าเทียบกันแล้วอะ แต่นี่ที่ตอนนี้ผมตีแรงเพราะว่าผมมีอาวุธ ซิกเมทัลบวก15ของกิจกรรมแคนดี้ไง นั่นแหละคือเหตุผลที่แบบ เอ้ย ผมเล่นแล้วผมรู้สึกสนุกอยู่นะ ก็ถ้าเกิดใคร จะเล่นก็เดี๋ยวกดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็คืออยากให้กดลิงก์นั้นด้วยแหละ เพราะว่าเหมือน ถ้าเกิดคนกดเยอะอะไรเงี้ย เขาอาจจะจ้างผมต่ออะไรอย่างงี้แบบเดือนหน้า ผมจะได้แบบเล่นไปด้วยมีรายได้ด้วยอะไรประมาณนี้ คือที่ผมเติมนี่ก็คือแบบ ใช้รายได้เอา ไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้แบบไอ้นี่ตังออกมาเท่าไหร่ ไม่เข้าเนื้ออะไรประมาณนี้ก็คือแบบเอามาเล่นสนุกสนุก แต่ก็เหมือนต้องทำคลิปแทน <laughs> เหมือนทำงานมาเติมเกม รอบเนี้ย เนี่ยผมก็จะ หลังจากนี้ผมจะยิงแลนเอา ข้อดีของดันนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นฮีโร่ เป็นสายที่ตีไกลนะครับ มันจะไม่โดนบอสกบ warp นะครับ ที่เมื่อกี้ผมโดน warp เพราะว่าผมตีอยู่ใกล้บอสนั่นเอง ถ้าผมตีอยู่ไกลๆแบบเนี้ย ผมจะไม่โดน warp เลย เพราะฉะนั้นพวกสายเวทสายธนูก็จะ ได้เปรียบตรงนี้นะ ถ้าเกิดเป็น Blade ก็หรือ Warrior ก็ Gladiator ด้วยก็ต้องแบบเข้าไปห้อง warp โดนเข้าห้อง warp แบบผมเมื่อกี้ถ้าเกิดตีบอสตายไม่ทันอ่ะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็แล้วเดี๋ยวพอฆ่าบอสตัวนี้เสร็จมันก็จะได้ถึงจุดที่เราฟาร์มเวลแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมก็พอถึงจุดฟาร์มเวลอัดนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาต่อหลังตอนเลเวล155นะ หลังได้ชุดใหม่ ได้ใส่ชุดใหม่ไปลงดันงูกัน แต่ก็น่าไม่รู้จะลงผ่านไหมไม่น่าจะผ่านหรอกผมไม่มีหยวนอะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ว่าเราจะผ่านหรือเปล่าไม่มีหยวน หยวนตัวหนึ่งก็ราวๆ 1,000 M อะ แต่ว่ามันเป็นเงินเติมไงเราต้องเติมซื้อหยวน800กว่าบาทปะ ผมก็ไม่ได้ไอ้นี่นานแล้ว จึ๊บจึ๊บ จริงๆผมก็อะไรนะจริงๆผมก็หยุดคลิปแล้วก็ต่อไปได้นะแต่คือแบบอยากเล่นต่อไปเลยอะไรอย่างนี้จะได้แบบเผื่อนึกอะไรออกก็พูดไปด้วยเลยเพราะว่า หลังจากพูดจบก็ยังไม่ถึง1นาทีไม่น่าจะถึงนาทีนะผมก็ตีบอสจะตายแล้ว ก็ไม่ต้องตัดละกันก็ยาวไปเลย โอเค เนี่ยพอได้หินมา1ก้อนใช่ไหมก็เหมือนแบบเราได้ค่าใบดันฟรีละถ้าเกิดไปลง ดัน รอเอ้ยกุญแจเขียวก็คือแบบ ไม่ได้นะแบบมันขาดทุน <laughs> มันขาดทุน เฮ้ยอ่ะ นี่แหละตรงนี้คือจุดที่เราจะทำการฟาร์มนะทุกคนก็คือคุยนี่คุยไปก่อนแหละแต่ผมก็ทำการแปลงร่างไปเลย เดี๋ยวดูเวลนะทุกคน เวลมันก็ยังได้เยอะอยู่ยังได้1ล้านอยู่นะคือถ้าเกิดตอนแรกๆเลยอะผมได้ประมาณ 2-3 ล้านนะตอนที่ผมเลเวล103 35 140อะผมได้ดอกละ3เนี่ยตบ1ครั้งอะได้ประมาณ2ล้านถึง3ล้านนะตอนนี้คือเลเวลผมเท่า monster แล้วมันก็จะได้เวลน้อยลง อ่ะแล้วผมก็จะสไลด์ไป ตรงทางเดินแล้วก็ลากมอนมา คือเราจะลากแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้มันตีไปก่อน ตีแค่ตรงนี้ก่อน ไม่โดน แล้วก็จะตีแค่นี้ตีเป็น3จุดก็ได้ครับหรือจะแบ่งเป็น2จุดก็ได้นะ แต่เลือกตีเป็น3จุดก็ได้ง่ายดีแบบเวลา Battle Mode 3 หรือ Battle Mode ไหนก็หมดพอดี ก็เนี่ยอันนี้ก็คือจุดที่3แล้วก็ล่อๆมันมารวมกันก่อน แล้วเราได้ตีทีเดียว ปัว ปัวตัวหลังไม่โดน คือถ้าเกิด เป็นฟอร์ชิลอะคือมันตีกว้างสบายหน่อยไม่ต้องแบบรวมมากถ้าเกิดเป็นเบส เดอร์ก็แบบตอนผมเล่นก็แบบผมก็ไอ้นี่มันยากอยู่เหมือนกัน อ่ะพอเราตีเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็วนกลับไปที่เดิมครับ แล้วก็วนกลับไปที่เดิม ตรงนี้กลับมาตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเกิดพอดีเลย แล้วก็ตีไป แล้วพอ battle หมดใช่ป่ะ ถ้าเกิดวันไหน ถ้าเกิดเราขี้เกียจแล้วอ่ะ เราก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย ปล่อยมันไว้โง่ๆแบบนี้เลยอ่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะอยู่ตรงห้องทางเดินตรงเมื่อกี้ก็ได้นะ ที่เลยทางเดินไปหน่อยที่เป็นที่กว้างๆแล้วมันเยอะๆ เราจะปล่อยไว้ตรงนั้นก็ได้นะ แต่ต้องแน่ใจว่าตัวเราจะไม่ตายนะ ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆ ก็เดี๋ยวจากนี้ผมก็จะเก็บเวลจนประมาณ 155 นะ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาต่ออีกทีหนึ่ง ว่าเราจะไปยังไง โอเค วันนี้ก็ ครึ่งแรก น่าจะครึ่งแรกแหละ ก็เดี๋ยวรอครึ่งหลังต่อแล้วกัน ไป มาต่อครึ่งหลังกัน หลังจากที่ผมไปลงดัน 135 ส้มมาจนเลเวลประมาณ 153 นะครับ ทุกคน 153 ประมาณครึ่งหลอด ผมลงประมาณ 2-3 รอบ ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่รอบ ก็คือฟาร์ม ตรงตำแหน่งที่บอกอะไปเรื่อยๆเลย บางครั้งผมก็ปล่อยบอทไว้เฉยๆเลย ไปเล่นเกมอย่างอื่นเอา มันก็เลยอาจจะเวลขึ้นไม่ไวเท่าไหร่ ก็ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็ออกมาทำ quest เนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือเนี่ย quest เนื้อเรื่องตรงนี้อย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมว่า ผม จะทำจนให้คลาสอะ12 ครับ แล้วก็ใส่กำไล เนี่ยกำไลเซน่าเขียวได้ กำไล 135 ส้มได้ ผมก็จะทำการไปฟาร์มเวลเรื่อยๆแล้ว แต่ทีเนี้ย ผมกำลัง ตอนแรกผมว่าผมก็น่าจะเวลวันนี้เป็นครึ่งหลังก็จะบอกว่าจะลงดันไหนดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ผมจะกำลังแบบ ทดสอบดูอยู่ว่าดันไหนลงเก็บเวลดันไหนดี เอาที่แบบว่าของไม่ต้องเยอะมาก ของที่แบบพอเป็นแบบชุด G12 คือแบบเนี่ยชุด G12 อะมันไม่แพงนะ ชุด G12 มันแค่แบบ รวมทั้งชุดเนี่ยรวมกันไม่รวมบวกรวมออฟนะ ก็40-60M เอง แต่อาวุธอาจจะแพงหน่อย แต่อาวุธเดี๋ยวเราไว้รอเล่นแค่วันละ5ชั่วโมงแบบรออาวุธฟรีก็ได้ แล้วก็หยุดวันหนึ่ง เก็บ candy วันพุธพฤหัสรวมกันเป็น2ชิ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนเพิกประดับก็คืออันนี้คือเพราะว่าผมเติมไป 2,000M อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเรื่องของสวมใส่ที่ผมซื้อมาดีกว่า เดี๋ยวไว้คลิปอื่น ไว้เป็น EP หน้า แต่ว่าตอนแรกกะว่าคลิปเวลอ่ะคงจะเสร็จภายใน2 EP แต่กลายเป็นว่าต้องมี EP ที่3 แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปนั่งดูก่อนว่าผมจะฟาร์มดันไหนดี แล้วเวลขึ้นโอเคขึ้นไว แล้วก็เหมาะกับทุกคน ที่แบบของไม่ต้องโหดก็ลงได้ ก็ วันนี้ก็ หาใครมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากกลับมาเล่นคาบาวหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็มาดูแนวทางการเวลของผมได้ แล้วก็ฝากถ้าใครอยากเล่นก็กดลิงก์ ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่3เก็บเวลเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไปเวลดันไหนดี ที่แบบทุกคนจะไปได้ เอาให้แบบ เวลเท่าไหร่ดีก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วกันว่าจะได้เท่าไหร่ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ